จุดสตาร์ทมีความตื่นเต้นเข้ามารบกวน
เอาล่ะตอนนี้นะครับ
ท่านต่อไปครับคุณกิติพงศ์ครับ
หน้าตาหล่อเลย
อยากได้เขาเหรอ เอาสิอ่ะยกให้
ชอบ
อ่ะยกให้
อย่ามาแย่งนะ ยกให้ทีไรแย่งกันทุกที
จ้า <laughs> อ้าว ไปทางนี้ได้ไงเนี่ย
ครับผม
สัญญาณไฟสตาร์ทครับสัญญาณไฟขาวและไฟเขียวพร้อมครับ
พี่เล่นมาผมก็ต้องตัวตบแล้วแหละ ผมต้องขยี้ไว้ เอาล่ะคันนี้มาถึงนะครับ ถึงว่าก็ดีมากๆครับ ออกตัวมานะครับ ผมเข้าเลนสลาลอมมาป๊าบไปป๊าบมาอีกทีหนึ่งโอ้โหสวยครับเลนตรงมาเข้าโค้งครับ อ่านะครับผมมาแล้ว แต่จริง ๆ แล้วรถคันนี้นะฮะ TOYOTA HiluxRevoD Z Edition จะเห็นสัญลักษณ์นะครับ การครบรอบ หกสิบ ปีติดเข้าไปยิ่งสวยเข้าไปอีกสำหรับรถคันนี้อ่ะทีนี้มาดู performance คันนี้บ้างโอ้โหโอ้โหโอ้โหพี่ต้นเป็นไง
โอ้โห โยนท้ายสายท้ายสะบัดแบบนี้เอ้า
โอ้ยเดี๋ยวดูดูคันนี้ก่อนแป๊บหนึ่งดูคันนี้แป๊บหนึ่ง
มีลุ้นมีลุ้นบัตรน้ำมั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 น
ดูคันนี้แป๊บหนึ่ง ปั๊บ จอดปั๊บคันนี้